SunitJo Travel Channel นะครับ อีกรอบหนึ่งนะฮะว่าจะมีเนื้ออะไรบ้างนะครับปลาโอโทโร่ ไม่ใช่ท้องโอโทโร่นะนี่ก็สีแบบนี้ แล้วก็แซลมอนสด แล้วก็ ปลาทูน่านะครับ แล้วก็มี กุ้งนะฮะแล้วก็มีปลาทามาจินะครับ แล้วก็มี หอยนะฮะมีหอย มีไข่เม่นนะครับ แล้วก็ไข่ปลานะครับ แล้วก็นี่เป็นปลาหมึกสดนะฮะ <laughs> หมึกสดนะฮะแล้วก็มีกุ้งนะครับ นี่ครับ โอ้ประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 8ชนิดนะฮะ สำหรับ ซาซิมิจานนี้นะครับ ก็950 บาทนะฮะ ยังไม่รวมภาษีนะครับ รวมภาษีแล้วประมาณ 1,000 นะฮะ 1,000 บาทนะครับนี่ครับ ก็มาทานกันได้นะครับที่ร้าน Shinsen Fish Market อโศกนะครับ สุดยอดครับ